ครับ พบกันเช่นเคยครับช่วงนี้ก็ ลมหนาวมาแล้วครับก็ ไททันสี่ประตูครับมาจัด เป็นชุดแต่งออกเที่ยวปีใหม่ครับ จัดกันชนท้ายหล่อๆครับเป็นงานของ ที่ร้านเราเองนะฮะ เป็น กันชนท้ายเหล็กออฟโรดทรงแยกนะครับ ช่างโรเบิร์ตครับก็ กำลังเก็บงานครับ โรบาก็เลือกใช้เป็นโรบาแขนยาวนะครับ นี่ฮะ ก็มี เสริม rack ในสไตล์แบบ rack ที่วาง บนหลังคาท่อนหนึ่งครึ่งหนึ่งแล้วก็ยื่นออกท้ายกระบะนิดหน่อยนะฮะ ดูแล้วกำลังสวยครับในสไตล์แบบนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็ มาตกแต่งเสริมอุปกรณ์เพื่อจะ ใส่สัมภาระออกเที่ยวปีใหม่นะครับช่วงนี้ อุปกรณ์ตกแต่งมากมายนะครับในสไตล์ออฟโรดลูกค้าทุกท่านก็สนใจอยากจะแต่งในสไตล์ออฟโรดก็ ลองแวะเข้ามาชมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆสนใจก็โทรศัพท์สอบถามกันได้เลยนะครับศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้าครับ โรบานี่แหมสวยเลยทีเดียวครับ นี่ฮะ เป็น rack หลังคา rack ใส่อุปกรณ์แคมปิ้งอุปกรณ์พวกสัมภาระต่างๆนะครับใส่ข้างบนได้เลยนะครับรับน้ำหนักได้โหเยอะมากครับ ระดับร้อยโลสองร้อยโลสบายๆนะครับ ฝากกันไปด้วยนะครับ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้าครับขอบคุณมากครับ